ภายใน 3 เดือนนี้ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะคะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ นับไปอีก 3 เดือนนะ ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โดยเริ่มต้นตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกับแม่หมอค่ะ ขอให้ไพ่ช่วยเปิดเผยดวงชะตา ให้คำตอบ คำแนะนำ และแนวทางการแก้ไขที่ชัดเจนค่ะ เมื่อตั้งจิตเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่จากทั้ง 4 กองนี้กันค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 และกองสุดท้ายกองที่ 4 ค่ะ ตอนนี้จะพอสไว้ก็ได้นะคะ เพื่อตั้งสมาธิให้ดีๆแล้วเลือกกองที่คุณชอบมากที่สุดค่ะ และถ้าใครอยากดูหัวข้ออื่นๆก็สามารถเลื่อนลงไปดูได้เลยนะคะ และอีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์อะไรไว้ก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ แล้วก็กดติดตามแม่หมอด้วย แล้วก็เรามาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับกองที่ 1 กองที่ 1 นะคะ ภายใน 3 เดือนนี้ชีวิตของคุณนะคะ คุณได้ 3 ไม้เท้าค่ะ 6 ไม้เท้าค่ะ แล้วก็เด็กถือไม้เท้าค่ะ โอ้โห ไม้เท้าของคุณเนี่ยมาแน่นมากเลยนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าใน 3 เดือนนี้ชีวิตของคุณเนี่ยจะมีแต่เรื่องงานงานงานเข้ามาเป็นหลักเลยนะคะ ไม่ว่าจะมางานหลัก งานรอง งานเสริม งานที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะคะ หรือว่างานที่เกี่ยวกับชีวิตของคนอื่นก็จะเข้ามาเกี่ยวพันกับคุณด้วยนะ แต่ว่าใน 3 เดือนนี้บอกได้เลยแม้ว่าจะมีความวุ่นวายใดๆก็ตามนะคะ การเริ่มต้นใหม่ งานใหม่ๆ สิ่งที่คุณยังไม่เคยทำ แต่ว่าคุณก็สามารถทำมันได้อย่างดี ผ่านมันไปได้อย่างดีนะคะ แล้วที่สำคัญคุณได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะ เรียกได้ว่าตอนนี้ทำ 100% เห็นผล 100% อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ขอให้ keep going นะ แบบว่าช่วงแรกมันอาจจะดูวุ่นวายวุ่นวือไปสักนิดนึงนะคะ รวมถึงมีคนจับจ้องคอยดูคุณว่าคุณจะล้มหรือคุณจะสำเร็จ แต่บอกได้เลยค่ะว่าใน 3 เดือนนี้คุณจะมีความสำเร็จไปโชว์พวกเขาอย่างแน่นอนค่ะ ยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ ถัดมาสำหรับกองที่ 2 ค่ะ กองที่ 2 ใน 3 เดือนนี้นะคะ คุณได้เป็นราชาเหรียญค่ะ คุณได้เป็น 3 ดาบค่ะ และคุณได้เป็นราชาดาบค่ะ ต้องบอกว่าในช่วงของ 3 เดือนนี้นะ ชีวิตคุณเนี่ยวุ่นวายกับคนอื่นพอสมควรนะคะ ต้องบอกว่าคนอื่นสิคะที่เข้ามาวุ่นวายกับชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ทำให้ชีวิตของคุณที่มันดูเหมือนจะเรียบง่ายสบายๆสดชื่นนะคะ มีแต่เรื่องวุ่นวายนะ คนนู้นคนนี้เข้ามานะคะ ก็มักจะมาพร้อมปัญหาอยู่เสมอนะคะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือว่าเรื่องความรักเองก็ตาม แต่ว่าดูแล้วคุณก็เหมือนจะลอยตัวอยู่เหนือปัญหานั้นพอสมควรนะ เหมือนแบบใครอยากจะเป็นอะไรก็ช่าง ใครอยากจะเข้ามา ใครอยากจะออกไป ฉันก็ไม่ได้สนใจหรอก ฉันน่ะดูเธอออกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าโอเค มันอาจจะมีเรื่องให้หงุดหงิดใจ แต่สุดท้ายคุณก็จะ handle ได้นะ แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักต้องระวังให้ดีโดยเฉพาะคนโสด เพราะจะมีหนุ่มเจ้าเสน่ห์เข้ามาโปรยเสน่ห์กับคุณแบบเล่นๆนะคะ ให้คุณรู้สึกแบบ เสียเวลาจังเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะคะ ส่วนใครที่เลือกนะคะ กองที่ 3 กองที่ 3 นะคะ ชีวิตของคุณ 3 เดือนต่อจากนี้นะคะ คุณได้ เด็กถือเหรียญค่ะ คุณได้ราชาดาบค่ะ และคุณได้ไพ่ราชินีค่ะ ต้องบอกว่าในช่วง 3 เดือนนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะต้องฝ่าฟันกับหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เริ่มต้นแบบทุลักทุเลนะคะ ผิดพลาดค่อนข้างที่จะมากนะคะ หรือว่าอะไรก็แบบมีช่องโหว่ มีช่องว่างไปซะหมดเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้ถนัดกับมันเท่าไหร่นักนะคะ หรือว่าคุณก็อาจจะถนัดกับมันแหละ แต่ว่ามันเหมือนกับต้องมารื้อฟื้นใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าเป็นแนวทางใหม่ๆ พอสมควรนะ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วพอเข้าสู่เดือนที่ 3 นะคะ คุณจะทำทุกอย่าง สิ่งที่มันดูกระท่อนกระแท่น สิ่งที่มันดูเหมือนจะเป็นปัญหาเนี่ย คุณจะสามารถโชว์มันได้ออกมาเป็นแบบ professional เป็นอะไรที่ฉันเอาอยู่นะคะ แล้วในเรื่องของความรักต้องบอกว่ามีคนเข้ามาหาคุณแบบมากมายก่ายกองนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกคนที่คุณคิดว่าดีที่สุดได้เลยค่ะ เพราะว่าคุณสวยเลือกได้นะคะ แล้วมาถึงกองสุดท้ายนะคะ กองที่ 4 ของเราในวันนี้นะคะ คุณได้ไพ่ฤาษีค่ะ 8 เหรียญค่ะ แล้วก็อัศวินถ้วยค่ะ ต้องบอกว่าในช่วงนี้ชีวิตที่คุณอยากจะอยู่คนเดียว อยากจะใช้คนเดียวนั้นไม่มีทางเป็นไปได้นะคะ ทั้งเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเข้ามาพร้อมกันแบบจุกๆนะคะ งานก็ต้องติดต่อกับคนนั้นติดต่อกับคนนี้ โปรเจกต์นั้นก็เข้ามา โปรเจกต์นี้ก็เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าคนที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือของคุณเนี่ยแบบจุกๆนะคะ ทั้งงานของคุณเองงานของคนอื่นที่คุณจะต้องรับผิดชอบดูแลเนี่ยก็เยอะพอสมควรนะคะ ไม่มีเวลาให้คุณได้อยู่คนเดียวแน่นอนค่ะ แต่ว่าจากการช่วยเหลือคนอื่นในครั้งนี้ หรือว่าการช่วยเหลือตัวคุณเอง การนำพาตัวคุณเองโดยที่ไม่มีคนช่วยเหลือคุณเนี่ย คุณก็สามารถทำมันได้อย่างดีนะ ทำมันได้อย่าง professional นะคะ แล้วคนก็รู้สึกว่า โอ้โห คุณนี่แบบ เก่งมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครเนี่ยก็อยากที่จะเข้าหาคุณนะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยก็จะมีคนมาขายขนมจีบคุณอย่างไม่เว้นว่าง แต่คุณก็จะรู้สึกว่าโอเคเข้ามาแบบคุยได้สนุกๆนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฉันก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครอย่างจริงจัง เพราะว่าฉันเนี่ยยังอยากจะอยู่คนเดียวมากกว่าแบบนี้เสียเป็นส่วนมากนะคะ คือหรือว่าถ้าสำหรับคนมีคู่แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่มันก็มีความหวานซึ้ง มีความ support จิตใจกันดีนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าในช่วงนี้อยากที่จะเหมือนแบบ ต่างคนต่างใช้ชีวิตเป็นหลักนะ ฉันเคารพ space ของเธอ แล้วพอถึงเวลาก็อะเรามากินข้าวมาเจอกันได้นะคะ แต่ว่าหลักๆเหมือนแบบไม่ได้ มีช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันมากเท่าไหร่นักนะ แต่ว่าต่างเป็นส่วน support ซึ่งกันและกันเสียมากกว่า ก็เป็นประมาณนี้ครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ